สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงราคาของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra กันนะครับ ก็บอกเลยนะว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้ตกรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะเขาเปิดตัวรุ่นใหม่แล้ว แล้วก็พรีวิวเราทำไว้ให้ชมกันแล้วก็ใครสนใจไปรับชมกันได้นะ แต่วันนี้คลิปนี้เราพูดถึงราคานะครับ แล้วก็โปรโมชั่นกับทางเครือข่ายต่างๆ รวมถึงโปรโมชั่นจากทาง Samsung เอง เรามาดูกันดีกว่าว่าราคาประมาณไหนซื้อที่ไหนน่าจะคุ้มที่สุดนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ราคาก่อนนะครับ ราคาของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series นะครับ อันนี้ผมจะเอาบอกก่อน คลิปนี้เราจะเน้นที่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะ แต่ว่าเราก็บอกราคาของตัวเริ่มต้นกับตัวกลางด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวเริ่มต้นเลยจะเป็นรุ่นความจุ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวเริ่มต้นความจุสูงหน่อยมันเป็น แปดห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาสูงมานิดนึงเป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวจอใหญ่ขึ้นมาเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ก็จะมีความจุเริ่มต้นเป็น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวท็อปสุดของ เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ จะเป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ทีนี้มาถึงตัวพระเอกของเรานะครับ อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แพงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สามพัน บาท แต่ถือว่าโอเคนะ สิ่งที่ได้รับมานะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวกลางก็จะเป็น แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ เป็น แรม สิบสอง รอม หนึ่ง เทราไบต์ เลยนะ ราคาก็จะสูงขึ้นไปเลยนะครับ เป็น หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาเครื่องเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูเมื่อเขาเปิดให้จองแล้วเรามาดูที่หน้าเว็บ Samsung ก่อนเลยนะครับ หน้าเว็บของทาง Samsung เองหรือว่าช่องทางของทาง Samsung เองนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นโปรสำหรับคนที่ พรีออเดอร์ไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าลงทะเบียนแสดงความสนใจไว้นะครับ ซึ่งผมได้ทำวิดีโอไว้แล้วอีกก็สามารถไปรับชมเงื่อนไขตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ Hand Raiser ได้แล้วนะครับ ก็จะไม่ได้พวก Samsung Care Plus อะไรพวกนี้อาจจะอาจจะต่อรองจากหน้าร้านได้อีกทีก็ลองคุยกันดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นจริงๆของตัวหน้าเว็บ Samsung นะครับ ก็คือเรื่องของ Pro Trade นะครับอ่ามันมีแน่นอนซื้อช่วงแรกได้รับ Double Spec ความจุอยู่แล้วในกรณีที่เป็นเครื่องเครื่องเปล่านะครับ ซึ่งในเว็บ Samsung ขายเครื่องเปล่าอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีสีพิเศษ สาม สีนะครับ ที่ซื้อเฉพาะออนไลน์ก็คือ Titanium Blue นะครับ Titanium Green แล้วก็ Titanium Orange นะครับ ถ้าเกิดเป็นสีที่ซื้อหน้าร้านมันจะเป็นสี่สี Titanium Grey Titanium Black Titanium Violet แล้วก็ Titanium Yellow นะครับ ทีนี้ไอ้โปรลับที่เขาบอกว่าโปรที่รอเปิดในวันจองนะครับ ก็คือจะเป็นโปรส่วนลดเพิ่มเมื่อเราทำการใช้เทรดเก่าแลกใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเอาเครื่องอะไรมาก็ตามเนี่ย Samsung จะบวกให้เครื่องละ หกพัน บาทนะครับ ผมก็ลองดูทำให้ดูว่าเทรดออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมลองเทรดแบบเวอร์ๆหน่อยนะครับ ก็เครื่องแรกเนี่ยผมเอา เอส ยี่สิบสาม Ultra ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่กรณีเป็นเครื่องเกรด A นะครับ มีเรื่องของอุปกรณ์ครบนะครับ มีตัวเครื่องที่ไม่ได้เป็นรอยอะไรนะครับ ก็จะเทรดได้รวมกับส่วนลดเพิ่มเติมเนี่ยจะอยู่ที่ ส สองหมื่นสามพัน บาทนะครับก็ถือว่าลดไปได้เยอะแล้วนะแต่ข้อดีของตัวหน้าเว็บ Samsung คือมันเทรดมากกว่าหนึ่งเครื่องได้นะครับผมก็เลยลองเอาอีกเครื่องนึงมาเทรดเป็นอ่ะสมมติเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max หนึ่ง เทนะครับเมื่อรวมกับการเทรดพร้อมกับส่วนลดเพิ่มเติมแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราสามารถซื้อเครื่องโดยที่ไม่ได้เสียเงินสักบาทหนึ่งก็ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับในกรณีที่เราเราเทรดเครื่องจนมูลค่ามันถึงมูลค่าของเครื่องนะครับก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยนะครับก็ไปลองดูแล้วกันว่าจะเทรดสักสองเครื่องอาจจะดูโอเคกว่าเพราะว่ามันได้เครื่องละ หกพัน ใช่ไหมสองเครื่องก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะลองดูได้นะครับส่วนอื่นๆกรณีที่ไม่ได้ลงทะเบียนที่บอกไปนะครับ Samsung Care Plus เนี่ยต้องซื้อเพิ่มแต่ว่าจะมีส่วนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีข้อเสนอในเรื่องของการผ่อนชำระได้เรื่องของเครดิตเงินคืนนะครับอันนี้ก็ตามเลยก็ส่วนใหญ่รองรับแทบจะทุกแบงค์นะครับแต่ว่าผ่อนเนี่ยถ้าเป็นหน้าเว็บ Samsung จะผ่อนได้นานสุดอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการซื้อพวกอุปกรณ์เสริมลดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะซื้อพวกอะแดปเตอร์ก็ได้เพราะว่าในกล่องไม่ได้แถมอะแดปเตอร์นะมันจะเป็นแค่ตัวเครื่องกับสายเท่านั้นนะครับก็จะเริ่มรับเครื่องวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปกรณีที่ไม่ได้ทำโปร Hairizer มาแต่ถ้าทำโปร Hairizer มามันจะมีโค้ดให้ใส่นะครับใส่โค้ดปุ๊บก็จะได้รับเครื่องก่อนใครนะครับประมาณนี้สำหรับตัวโปรจากหน้าเว็บ Samsung นะครับทีนี้เรามาดูโปรจากที่อื่นบ้างดีกว่าที่เป็นเครื่องเปล่าก่อนนะเราไปดูที่ Dot Light ก่อนนะครับ Dot Light ก็เป็นอีกหนึ่ง distributor นะครับที่จำหน่ายตัว เอส ยี่สิบสี่ Series แล้วก็เขาปล่อยโปรของแถมมาแล้วนะครับคือโปรอ่ะจะคล้ายๆกับในในเว็บ Samsung เลยก็คือจะมีเพิ่มความจุสองเท่านะครับมีถ้าเกิดเอาเครื่องมาเทรดก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมได้ส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์เสริมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ Dot Light เนี่ยเขาจะมีของที่เขาแถมให้อ่ะเอาดูแค่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra แล้วกันนะครับเชื่อว่าหลายคนจะเล็งรุ่นนี้อยู่นะก็สิ่งที่ Dot Light จะแถมให้ไปเพิ่มนะครับจากของ Samsung เองก็จะมีเรื่องของตัวเคสนะครับจะมีมูลค่ารวมๆอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับหรือเลือกเป็นแบบสายพ่อบ้านเลยนะครับแถมไดร์เป่าผมแล้วก็แถมหม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็มูลค่าประมาณ สามพัน กว่าบาทอันนี้ไปเลือกกันได้ Dot Light จะมีโปรประมาณนี้แล้วก็รับเครื่องวันเดียวกันก็คือ สามสิบเอ็ด มกราคมยกเว้นคนที่ทำลงทะเบียน Handriser ไว้นี่จะได้เครื่อง ยี่สิบหก มกราคมเร็วกว่าคนอื่นนะครับส่วนทาง Banana Banana ก็มีโปรเหมือนกันนะก็จะเป็นเรื่องของ Banana เองเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของได้ของแถมได้ความจุเพิ่มอันนี้ได้อยู่แล้วนะได้ของแถมแล้วก็ Banana เนี่ยสามารถออกใบกำกับภาษีที่เป็น e-tax ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีได้นะครับเช่นเดียวกับ Dot Light ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าหน้าเว็บ Samsung ทำ e-tax ไม่ได้นะครับของแถมที่ Banana ให้เพิ่มมีอะไรบ้างนะครับก็คือจะเป็นของแถมมูลค่า แปดพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาทจะมีพวกลำโพงบลูทูธ power bank นะครับกระเป๋าล้อลากแล้วก็จะมีไอ้ Super เซเว่น Care Plus นะครับก็จะเป็นเรื่องของการประกันเครื่องอะไรต่างๆนะแล้วก็จะมีคนที่มีโค้ด Hairizer ได้ Samsung Care Plus ฟรีแล้วก็ยังได้เคส ยู เอ จี ฟรีไปอีกนะเคส ยู เอ จี ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Banana แล้วก็จะมีเรื่องของส่วนลดอันนี้ก็มีพอๆกันแล้วก็สามารถไปซื้อเคสอุปกรณ์เสริมได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีกมูลค่า หนึ่งพัน บาทกรณีที่ซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปประมาณนี้แล้วก็มีผ่อนโปรผ่อนนะครับโปรผ่อนของ Banana ได้ที่ สิบ เดือนนะครับออกใบกำกับภาษีได้ประมาณนี้สำหรับโปรเครื่องเปล่าทีนี้ไฮไลท์ของ การซื้อมือถือเรือธงในยุคนี้นะครับก็ต้องซื้อเครื่องติดโปรใช่ไหมเครื่องติดโปรก็จะเป็นของมาเริ่มที่ เอ ไอ เอส ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า True กับ ดี แท็ก เขาโปรเดียวกันนะครับ เอ ไอ เอส เนี่ยผมมาดูโปรของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับตัวรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับผมแบ่งโปรเป็นแบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับมันจะเป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าเดิมที่เป็น Serenade นะครับเริ่มจากลูกค้าเดิมที่เป็น Serenade ก่อนอันนี้จะได้อันนี้จะได้เปรียบคนอื่นนิดนึงเพราะว่าถ้าเรามีสถานะเป็น Serenade นะครับอายุหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ใช้แพ็กเกจตามที่กำหนดหนึ่งคือเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับทำสัญญาสิบสองเดือนก็คือห้ามลดแพ็กเกจห้ามยกเลิกนะครับทำสัญญาสิบสองเดือนไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแพ็กเกจที่เราใช้ราคาอยู่ที่แปดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า หนึ่งศูนย์เก้าเก้าเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อเครื่องราคาพิเศษนะครับ เอ ยี่สิบสี่ Ultra รุ่น สองห้าหก เนี่ยจากราคาปกติ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จะเหลือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโปรตัวกลางแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปเนี่ยกรณีที่แพ็กเกจเราเข้าข่ายแล้วนะครับค่าเครื่องจะเหลือเพียง สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใช้แพ็กเกจที่มันสูงกว่านั้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่แล้วเนี่ยหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อเครื่อง เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับลดไปประมาณ หกพัน นิดๆเลยนะก็ถือว่าเป็นโปรที่ดีนะเพราะว่าหนึ่งคือแค่ติดสัญญานะครับก็มองว่าใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนโปรนะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าด้วยสามารถใช้สิทธิ์นี้ในการซื้อได้เลยแต่ว่าต้องเช็คดีๆนะครับว่าเคยใช้สิทธิ์ไปแล้วหรือเปล่านะครับอย่างที่สองถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันปกตินะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น Serenade ก็มีโปรให้เหมือนกันชื่อว่า เอ เอส Best Buy นะครับอันนี้ติดสัญญาสิบสองเดือนเหมือนกันนะครับไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าเหมือนกันแล้วก็ลูกค้าที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับโปรนี้ก็จะคล้ายๆกับ Serenade แต่ว่ามันจะลดน้อยกว่านะครับแพ็กเกจเริ่มต้นหกเก้าเก้านะหกเก้าเก้าเนี่ยก็จะมีค่าเครื่องเหลือ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแพ็กเกจหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเห็นไหมค่าเครื่องก็จะเหลือ สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาท ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Serenade Serenade จะถูกกว่าประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นแพ็กเกจหนึ่งสี่เก้าเก้า ขึ้นไปสำหรับ เอ เอส Best Buy นะครับ ก็จะไม่ต้องจ่ายล่วงหน้า ค่าเครื่องเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สามารถไปจองกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบเป็นลูกค้าใหม่ ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน จะเป็นโปรชื่อว่า เอ เอส Hot Deal นะครับ Hot Deal เนี่ยมันจะค่อนข้างโปรมันจะค่อนข้างหลากหลายและแต่ข้อสังเกตคือแน่นอนมีติดสัญญาครับสัญญามีตั้งแต่หกเดือนแล้วก็สิบสองเดือนให้เลือกนะครับแล้วก็จะมีค่าจ่ายล่วงหน้าด้วยครับแล้วแต่ว่าโปรโมชั่นเท่าไหร่อย่างสมมุตินะสมัครแพ็กเกจหกเก้าเก้านะครับสัญญาหกเดือนก็ต้องจ่ายล่วงหน้าประมาณสามร้อยบาทถ้าเกิดหกเก้าเก้า สิบสองเดือนก็จ่ายล่วงหน้าหกร้อยบาทเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าสมัครแพ็กเกจสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัว Hot Deal เนี่ยจ่ายล่วงหน้าหกร้อยนะครับสัญญาหกเดือนถ้าเกิดว่าจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย ก็เป็นสัญญาสิบสองเดือนไอ้ล่วงหน้าที่จ่ายไปอ่ะมันก็จะไปหักลดกับค่าบริการรายเดือนในแต่ละเดือนนะครับค่าเครื่องอาจจะลดไม่ได้เยอะมากแต่ข้อดีคือมีสัญญาระยะสั้นให้แล้วก็มีจ่ายล่วงหน้าให้ประมาณนี้นะครับส่วนราคาของโปรของ เอ เอส นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่า เอ เอส เขาไม่ได้ทำมาให้นะครับตารางนี้น่าจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นส่วนตัวผมนะถ้าเป็น Serenade ใช้โปร Serenade ไปเลยครับผมว่าค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่าข้อเสียของการซื้อพร้อมกับติดโปรรายเดือนเนี่ยคือจะไม่ได้ double spec หรือว่าไม่ได้ตัว ความจุเพิ่มเติมนะครับ ความจุเพิ่มเติมได้เฉพาะเครื่องเปล่าเท่านั้นนะ การซื้อพวกนี้นับเป็นติดสัญญาหมดนะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส อย่างที่บอกไปไหมซื้อเครื่องเปล่าได้ความจุเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ ก็ถ้าซื้อ สองห้าหก ได้ ห้าหนึ่งสอง ซื้อ ห้าหนึ่งสอง ได้ตัว หนึ่ง เทนะครับ แล้วก็เรื่องของการผ่อนชำระ เอ ไอ เอส เนี่ยผ่อนได้นานสูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนนะครับ ผมบอกเร็วบัตรก็เป็นตัว Card X นะครับที่ผ่อนได้ สามสิบหก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็แล้วแต่เงื่อนไขนะครับ ถ้าเราลองกดเข้าไปดูในตัวเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็จะมีตัว เอส ซี บี Speedy Cash ได้ สามสิบหก เดือนนะครับ Card X ได้ สามสิบหก เดือนนะครับ ตัว ยู โอ บี ก็ผ่อนได้ สิบ เดือน ยี่สิบสี่ เดือนแล้วแต่นะครับ Ready Credit ของ Citibank ได้ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตทั่วไปก็จะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนอ๋อแล้วก็ First Choice ได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เดือนนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวของ เอ ไอ เอส นะครับ ทีนี้เราไปต่อกันที่ True นะครับ True ดี แท็ก ผมขอมัดรวมไปเลยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆโปรมันเหมือนกันนะครับ ผมพยายามเช็คและมันก็จะให้เงื่อนไขสำหรับคนที่เป็นอ่า Black Card หรือว่าเป็น Platinum นะครับ อันนี้สิทธิ์เท่ากันนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว Pro เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับของทาง True นะครับเรากดเข้ามาดูก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเครื่องเปล่าจะได้รับสิทธิ์ในการอัปเกรดความจุ แต่ถ้าเป็นเครื่องติดโปรนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า True Black หรือว่าเป็นลูกค้าที่เป็น ดี แท็ก Platinum นะครับ ให้ดูที่ตารางด้านล่างสุดนะครับสำหรับสัญญา สิบสอง เดือน เราเริ่มสัญญา สิบสอง เดือนก่อนนะ ถ้าเป็น True Black หรือว่าเป็น Platinum นะครับ เราแพ็กเกจใช้แพ็กเกจ แปดเก้าเก้า ไม่ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจเลยนะครับ ก็ค่าเครื่องเหลือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ลดไป สี่พันสองร้อย บาท แล้วก็ใช้แพ็กเกจเดิมไปติดสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนโปรไม่ได้ ลดปริมาณโปรไม่ได้ แต่ถ้าจะจ่ายแพงกว่าเดิม สมมุติว่าใช้ แปดเก้าเก้า อยู่ เราซื้อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาแล้วรู้สึกว่าหุ้ยเน็ตมันไม่พออยากเพิ่มเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะไรเงี้ยสามารถทำได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ แปดเก้าเก้า อยู่บอกขอต่อรองเหลือ หกเก้าเก้า ทำไม่ได้เพราะติดสัญญา สิบสอง เดือน ต้องพ้น สิบสอง เดือนก่อนนะครับ ราคาของโปรก็จะประมาณนี้นะครับ ไฮไลท์ของเขาที่บอกว่าลดเหลือ สี่หมื่นแปดร้อย บาทเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับหรือว่าลูกค้าปัจจุบันนะครับที่ใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไปแพ็กเกจเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนติดสัญญา สิบสอง เดือน ค่าเครื่องลดเหลือ สี่หมื่นแปดร้อย บาทนะครับส่วนตัวผมนะสำหรับตัวแพ็กเกจ สิบสอง เดือนของทาง True นะครับ ก็ใกล้เคียงกับทาง เอ ไอ เอส นะครับ ไม่ได้แบบว่ามีค่าเครื่องที่ถูกกว่าอะไรมากมายนักนะครับ ก็อยู่ที่ว่าถนัดใช้เครือข่ายไหน แล้วก็ถนัดอยากได้สิทธิพิเศษต่างๆ จากที่ไหนมากกว่านะครับ แน่นอน True มีแพ็กเกจ หก เดือนเหมือนกันนะครับ หก เดือนก็จะลดค่าเครื่องน้อยหน่อย แต่ว่าก็แลกกันกับว่าติดสัญญาน้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะ ถ้าส่วนตัวผมใช้เน็ตเยอะอยู่แล้ว หรือว่าจ่ายรายเดือนอยู่แล้วติด สิบสอง เดือนไปก็โอเคนะ ได้ส่วนลดประมาณนึงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ของทาง True เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของโปรผ่อนนะครับ โปรผ่อนของทาง True เนี่ยสูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนเช่นเดียวกับทางฝั่งของ เอ ไอ เอส เลยนะครับ ก็เป็นบัตร Speedy Cash นะครับที่จะผ่อน สามสิบหก เดือนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ผ่อนกันยาวๆเลย แล้วก็มีบัตรของตัว ที ที บี พวกนี้ที่เป็นบัตรเชิงบัตรกดเงินสดนะครับ มันก็จะผ่อนได้นานสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็มีพวกเครดิตเงินคืนต่างๆ อันนี้เพื่อนๆ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเทรดเครื่องนะครับ ทาง True เนี่ยก็มีโปรเทรดเครื่องเช่นเดียวกับทาง เอ ไอ เอส นะครับ จริงๆ เอ ไอ เอส ก็มีนะโปรเทรดเครื่องถ้าเกิดว่าซื้อพร้อมติดโปรนะครับติดแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยเทรดเครื่องสูงสุดมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นสามพัน บาทนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเปล่าก็อยู่ที่ แปดพัน บาท ทาง True มีโปรเทรดเครื่องเหมือนกันนะครับก็เป็นการเทรดก็จะเราสามารถเช็คราคาเครื่องคร่าวๆได้นะก็ลองกดค้นหาดูอ่านี้ผมลองกดเข้ามาในหน้าในหน้าเทรดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมลองเลือกอ่ะผมเลือกจังหวัดเป็นกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ผมลองเทรดสมมุติว่าผมใช้ เอส ยี่สิบสาม Ultra อยากจะลองเปลี่ยน เป็นตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับมาดูดีกว่าว่าเทรดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะเราก็มากดไม่มีรอยขีดข่วนประเทศไทยแล้วก็มาลองกรอกดูนะครับกรณีนี้เป็นเครื่องที่แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอ่ะลองดูซิข้อเสนอราคาเป็นเท่าไหร่นะถ้าเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับจะได้ราคาเทรดของ True อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วมันก็จะบวกไปอีกถ้าสมมติว่าซื้อพร้อมแพ็กเกจเนี่ยบวกไปอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เท่ากับว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ถ้าเทรดกับทาง True แล้วติดแล้วสมัครแบบเครื่องติดแพ็กเกจด้วยจะได้ส่วนลดเป็นค่าเครื่องเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท บวกกับเพิ่มเติมที่เขา top up ให้อีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เท่ากับว่ามีทุนประมาณ สามหมื่น บาทในการไปซื้อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็จะจ่ายส่วนต่างเพิ่มไป ประมาณนี้สำหรับโปรเทรดไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากนะครับ ส่วนของทาง ดี แท็ก โปรเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็ตัวเลขตัวเลขแพ็กเกจเท่าไหร่ ส่วนลดค่าเครื่องก็เท่านั้นนะครับ ติดสัญญาเท่ากัน สิบสอง เดือนนะครับ ติดสัญญาสำหรับตัว หก เดือนมีเหมือนกันให้เลือกก็ไปลองเลือกกันดูนะครับ ส่วนตัวผมนะสำหรับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ถ้าถามว่าซื้อแบบไหนดีที่สุดนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้ามีใช้แพ็กเกจรายเดือนอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra มันจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตประมาณนึงเหมือนกันนะ เพราะว่าตัว เอ ไอ บางฟีเจอร์มันเป็น เอ ไอ on cloud นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแนะนำว่ามี Data ให้มันเยอะหน่อยละกันประมาณนี้ ก็อาจจะแนะนำว่าซื้อติดแพ็กเกจก็ดูดีนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ซื้อในช่วงแรกมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากมาย มีของแถมเพิ่มเติมให้อีก มีสิทธิพิเศษจากทางโอเปอเรเตอร์อีก น่าสนใจ แต่ถ้าซื้อเครื่องเปล่าล่ะ ซื้อเครื่องเปล่าเนี่ย ผมว่าทาง Samsung เนี่ย ถ้าไม่ติดว่าจะต้องเอา e-tax มาลดหย่อนภาษีนะครับ แล้วมันเทรดได้มากกว่า หนึ่ง เครื่อง อันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะสำหรับตัวซื้อเครื่องเปล่าผ่านทางหน้าเว็บ Samsung รวมถึงการซื้อสีพิเศษจะเป็นช่องทางออนไลน์ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ Samsung อย่างเดียวนะครับ ก็จะมี Samsung สีพิเศษได้ แล้วก็ Shopee Lazada สามารถซื้อสีพิเศษที่เป็นตัว Titanium Blue Titanium Green แล้วก็ Titanium Orange ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวโปรช่วงแรกนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series นะครับ โปรมันจะเริ่มแต่วันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ หลังจากนั้นจะมีโปรอีกหนึ่งชุด เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงลดหย่อนภาษีอยู่ ผมว่าจะมีโปรอีกช่วงนึง แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับช่วงแรกนะครับ ใครสนใจก็ไปลองสั่งจองกันได้ รอบนี้ผมว่าเป็นอะไรที่มาดีจริงๆนะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series นะครับ มี Galaxy ไอ เข้ามาดูการใช้งานโดดเด่นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเรื่องรีวิวฉบับเต็มของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมส่งทีมงานไปรับเครื่องมาแล้วนะครับ รอติดตามชมรีวิวฉบับเต็มจากช่อง SPECPHONE ของเราได้ในเร็วๆนี้เลยนะครับ วันนี้ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราหน่อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกเรากันหน่อยว่าถ้าซื้อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ซื้อรุ่นไหน ซื้อความจุอะไร สีอะไร วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ